นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิให้อ่าคุณพ่อสุระเพิ่นพายังชมสวนนะครับ ชมสวนต้นยางเพิ่นนะครับ สวนเห็ดระโงกเพิ่น
เขาก็ปลูกทิมเขาเนี่ยปลูกเอากระถางเลย
อ่าที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ
มันก็เลยบ่ได้กังวล
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ พี่น้องไปนะครับเดี๋ยวคุณพ่อสุระเพิ่นพาย่างชมครับต้นยางนี่ปลูกจักปีแล้วครับพ่อเนี่ย
ต้นหญ้านี่เก้าปีแล้วครับว่านี่
เก้าปีอุ้ยพี่น้องก็เก้าปีแล้วนะครับ
เก้าปี
สูงประมาณอยู่นี่ประมาณ
โอ้
สิบเมตรแล้วครับ
หลายแล้ว
อ่า
รอดได้เนาะ
อันนี้เป็นครับ
รอดได้ปะ
รอดได้รอดได้ครับ
ครับคือถ้าเฮ็ดหลายสิบ่เห็นเขามาเลยมันต่อไปต้น
อ๋อ คันคันเฮ็ดขึ้นนี่แถวนี่เต็มเลยแม่นบ่ครับพ่อเนี่ย
เต็มครับเต็มเต็ม
อืมพี่น้องเหมือนบ่
แต่เขามามันก็เสี่ยงต่อการเหยียบไข่มันบาดนี่
แม่นคุณเดี๋ยวคันมื้อใดเฮ็ดออกนะครับ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับอ่าช่วงนี้มันเฮ็ดมันเบิดรุ่นนะครับ
ครับ
อืมอันนี้เพิ่นสิ
เนี่ยเห็นบ่นี่ต้นนี้หยังเอาอาจารย์ว่าต้นหยังนี่
ต้นอีหยังล่ะพ่อเนี่ย
เกี้ยหยังเอา
เครือมาบ่แม่นเครือมาน้อย
โมเมนต์มาหน่อยที่เดิม
เครือเครือหยังน้อนี่เนาะ
อ่าเพื่อหยังนี่
เครือมันที่ว่าน่ะบ่
บ่
อืม
ได้ยินอยู่
เครือหยังน้อ
ผักออบแอบ
ได้ยิน
อ๋อผักออบแอบอ๋อ
นะ ผักออบแอบ
ผักออบแอบเนี่ยเฮากินจั่งใดก็ฮะ
ฮะเอาไปแกงเส้หมกเส้หวกแกงเส้หวกตัวมันสิสมๆ
โอ
เด็ดบางใบชิมได้ดีน่ะมันสิออกปนสมๆตัว
้ โอ้ผักออบแอบไปแกงใส่ฮวก
เอาไปออมเส้หวก นี่ออบแอบ
อันนี้เดี๋ยวเพิ่นพาไปเบิ่งฟาร์มอึ่งมันครับ
เนี่ยก็เป็นมันเนาะ
นี่ก็
กอย
นี่มันมันก็มีครับนี่
ครับเขาก็จะปล่อยทิ้งไว้บ่ได้เฮ็ดหยังที่เดิม
มัน ปลูกปลูกปล่อยทิ้งไว้เลย
อืมไม่ได้รออะไรจากเขาถึงเวลาเขาก็จะให้ผลผลิตเอง
อืม พู้นครับ
นี่ตัวนี้มันเห็บนี่
อันนี้มันเห็บนี่นี่นี่ครับนี่มันเห็บ
อ่ามันเห็บ
มันเห็บนะครับ ตัวนี้ มันสิเป็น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 หำเป็นหำขึ้นมาเลยเหรอ
ครับเป็นหำเป็นหำเป็นหำน้ำเครือมัน
โอ้เป็นหำเป็นหำน้ำเชื้อขึ้นมาเลย
ก็สิเก็บผลผลิตพนละช่วงเกี่ยวเขาพนละ
ครับ
ช่วงหน้าหนาว
ครับ
เขาเขาก็สิแก่พอดี
อืมอันนั้นบ่ครับฟาร์มอึ่ง
ครับ ตัวนี้น่ะที่เป็นมันน่ะนั่น มันหืบหรือมันน้ำบ่แน่ใจ
อ๋อเอ้า อันใบมันก็คล้ายๆกันเด้ล่ะกับมันอันนั้นเนาะ
คล้ายๆกันหมดเลย
คล้ายๆกัน
มันเหือบ่เพียงที่
แม่นบ่
แม่นมันมันเหือสิเป็นใบน้อย
เนี่ยหวกเห็นบ่พูดอ่ะ
อัน ปื๊ดพี่น้องฮวกฮวกอึ่งกันบ่นี่
แม่นหวกอึ้ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องผมสิซูมกล้องใกล้ๆมั้งพูนเป็นพันๆตัวครับพี่น้องพูนฮวกอึ่งนะครับนี่เด้อหม่องอึ่งมันออกไข่
เนี่ยล่ะ เดี๋ยวเขาก็สิตอนนี้เริ่มเริ่มออกขาออกได้เลยมันบ่นี่
พูน ครับ
เริ่มมีขาแน่แล้ว
เริ่มมีขาแล้ว
เกษตรเขาอยู่ในดีบันขึ้นมา
โอ้ขึ้นมาเขาก็สิอยู่ในป่านี่แหละติอืมส้นอยู่หม้องหันแหน่ส้นอยู่หม้องนี้แหน่
เมื่อปริมาณหลายพ่อเขาค่อยว่ากันมองหันบัน
อืม
เสียเป็นธุรกิจบ่หรือบ่เฮ็ดอันนี้เป็น
หรือหรือสิให้เป็นธรรมชาติเขาติ
ครับ อันนี้บ่เอาดอกนี่
ไข่บ่
อันนี้อิหยังมันนี่ครับเนี่ย
อันนี้ไข่เขียดตะปาด
โอ้เขียดตะปาดบักขายาวๆน่ะ
เออบ่เป็นที่ปรารถนา
อืม
โอ้ยจงไว้นี่นะขายเงี้ย
อืม
บ่
อืม
มักอยู่คนขายาวๆเขียดขายาวบ่มักคนขายาวมักอยู่แต่ว่ามันหันบ่ได้ขายาวมันได้แต่ขาเหียน
<laughs> <laughs> เออ
ไฮโลตายต่ำ
ยางน้ำมูนี่ก็ขาเหียน
เออ
ครับว่าอยากบอกว่าที่กระทบ
ล่ะ
นี่ครับพี่น้อง
กระเทือน
แล้วว่าเป็นจังได
เบิ่งพุ่น หม้องนี้ได้นี่เป็น เป็นหมื่นตัวครับพี่น้อง อยู่ในนี่
โอ้หลายหลายแถวนี้เกิดไม่ได้เห็นละโงกแถวนี้
ครับ โอ้บริเวณนี่ครับ
บาดนี้ยุงไข่บ่ได้ดอกล่ะมันสิกินยุง
อืม
แม่นตัวครับ
อือของห่วง
อืม
เบื้องเนี้ยอาจารย์เลยพี่
พุ่น
อืม
เบิ่งได้อพี่น้องผมสิซูมให้เบิ่งไกลๆครับ
เยอะแยะเลย
สิซูมให้เบิ่งไกลๆครับ
เอายายอยากซ่องเห็นจัด
ครับ
เบิ่งครับพี่น้อง เห็นบ่นั่น
พี่อาจารย์มาไทยเอาพี่
อันนี้ฮวกอึ่งนะครับนี่เด้อ
ผีมาทางผีมาทาง
อาจารย์ลูกมาไทยพี่พี่มันเห็นชัดเจนเลย
ฮวกอึ่งครับนี่ นี่
หนามันหนามันเป็นตาหักด้วยอื่นไง
อาทิเศษนาที่เป็นหวกไอ้เขียดน้อย
โอ้
เออเออเขียดบักอูนั่นเขียดบักอู
ยพี่น้องเบิ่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 ง
พวกเขียดตัวเอเขียดข้าค่ำ
เบิ่ง
เออนั่นเขียดเลยเอ็นแต่เขียดบักอู
ที่
อืมเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
มันซ่อน
อืม
เยอะแยะเลย
เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังซับซ้อนนี่แหละพี่น้องแค่เอาผ้ายางมาปูซื่อ
แม่นบ่
อืมเพิ่นขุดดินลง
ฮะ
เอาผ้ายางมา
เพิ่นก็เอาผ้ายางมา
ให้ตัวตะเพีย
ปู
ปู
ให้น้องชาย
อืมผ้ายางมาปู
มันก็ลงได้บ่ได้ล่ะเอานี่ล่ะ
อืม แม่นลงได้
บ่ได้เฮ็ดหยังยากได้ล่ะ เอากระถางมาตั้ง
ตัวนี้กำลังสำรวจเบิ่งว่าเพิ่นสิลงมะนิลานะครับ อ่าวานิลาเนี่ยคือ
โครงการที่ประเดิมพ่อประเดิม
โครงการของพ่อประเดิม
โอ้ยว่าเด้อบาน
อ่าภาคอีสานนี่เข้าใจว่า บ่ทันเห็นผู้ใดปลูกนะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่มีราคาแพงมันมันโลจักบาทกับพ่อมะนิลาเนี่ย
เอ่อสองถึงสี่หมื่น
สองถึงสี่หมื่นนะครับ
ครับแล้วแต่
ต่อโลนะครับ
ต่อกิโล
อืม
เนี่ยท่อน้ำเขามีแล้วเขาก็เดินท่อร้อย
ครับ
ให้น้ำหยดกระถางบ่ได้ยากเปิดตะก๊อกเพื่อเสียแบบสั่งโดยทางโทรศัพท์
อ๋อ ครับ
ให้น้ำ
อืม
คือขนาดออกเห็ดนี่แถวนี่แม่นเบิดเลยบ่พ่อนี่
ยืนอยู่บนนี่แม่นเบิดเลย
โอ
ป่าเห็
้
ใช่หมดเลย
ดทั้งนั้น
ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยล่ะติ
แม่นครับ
อืม
สั้นสั้นปัจจุบันบ่ยืนอยู่ทหารเลี้ยวเขามาเบิ่งซ้ำนี่กับพ่อละล่ะว่าซั่น
เออ
เออบ่อยากให้เขามาย่านเหยียบ
ครับ
ย่านเหยียบ
หาเที่ยเหยียบอันไข่มัน
อืมอืมอืม
นั่นเดี๋ยวเห็นลงมาพี่ดอกเดียวไปถ่ายเอาในอยู่หันน่ะนั่น
เสร็จล่ะ <laughs> มีดอกเดียวว่าซั่น
พี่ดอกเดียวพี่ดอกเดียว
<laughs>
ไข่ใหญ่ออกบ่ละ
เออบ่คันแม่นจังหวะเพิ่นออก
แปลงนั่นบ่มีเลยครับ
เพิ่นเพิ่นออกแล้ว เพิ่นบ่ให้ออก
เอ้าแปลงคือบ่เห็นบ่นี่
อ้าวบ่แม่นมันวายแล้วบ่
โอ้ยมันเหี่ยวหรอฮะนี่
เหี่ยวแล้ววายแล้ว
นี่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 
โอ้นี่ๆๆเพิ่นเหี่ยวแล้ว
เนี่ยเหี่ยวแล้ว คือคือช่วงนี้เป็นรอบที่เขาเบิดรอบเขา
ว่าง่ายว่าเพิ่นวายแล้ว
อ่าเพิ่นไหว้แล้วนะครับ
อืม
บ่มันรอบเหมาพยาบาล
อืมพู้นครับหน่อไม้ครับ
บาดอีกจักหน่อยก็ออกมา
หน่อไม้
เราวงรอบเหมาพยาบาล
อืม
นี่ต้นทางนี้ก็ที่ปลูกไผ่ ไผ่ไผ่หยังก็
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ตัวนี้มันมันไผ่หยังครับเนี่ยพ่อ ไผ่ไผ่
ไผ่เดียวกับลำขาวๆไหม
ไผ่สีเสียด
ไผ่
ไผ่ ลำขาวๆติ
อืม โอ้ยจ่อๆก็ขึ้นบอกละ
อืม <laughs>
แต่เดี๋ยวมาเจาะเอาน้ำมัน
แม่นแล้วเบิดเลยพู้นครับพู้น
สร้างมนต์บ่
เออสร้างมน
อ๋อไผ่สร้างมนต์
ครับ เมื่อนั้นได้ไผ่
มันมันมีน้ำซะบ่ในลำมันนี่พ่อ ไผ่สร้างมนต์นี่มีมี
มีทุกไม้ครับมีทุกไผ่
มีทุกภัย
อื
เออเจาะเอาน้ำมัน
ม
เขาเขาจะ
เห็นเห็นเขาบ่เจาะนี่เพิ่นเขาสิตัดเอากิ่งมันว่าซั่นกิ่งแหนงมันเขาสิตัดออกเอาถุงหอยเลย
อืม
บ่หลาย
แล้วเอาน้ำมันไปหยังบัดนี้น้ำมัน
สู่เจาะบ่ได้เห็นบ่
บ่หลายคือเจาะบ่ได้
ไปหยัง เอาน้ำมันไปหยังครับพ่อ
เจาะ
น้ำมันไปเป็นน้ำที่
เป็นน้ำน้ำสะอาดล้างพวกสารพิษพวกหยังกินเข้าไป
อืมดื่มกิน
ดื่มได้
ดื่มได้
เออดื่มได้
เอ่อ
ยา
ลำหนึ่งลำใหญ่ๆบักไอ้
ยา
ไอ้นี่เฮานี่บักไอ้นี่หยังก็ไผ่กิมซุงเฮานี่
ให้ตรง อ่า
ลำหนึ่งสิได้อยู่ประมาณสี่ลิตรห้าลิตร
ลำหนึ่งอะ
คืนเดียว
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 ครับ
เอาไปดื่มกินก็ได้
ดื่มกินเลย
กินเลย
หลักๆคือดื่มนี่แหละ
อื
พวกเป็นไต
ม
เขาขายหลายก็
นี่แฮงดีคัก
อืม
เขาเฮ็ดเป็นอาชีพเลยเด้เขาไปปลูกปลูกไอ้
อืมแมนแมนแมน นี่นี่อยูโกสุมนี่เขาก็เฮ็ดอยู่นี่ดังอยู่ของโกสุม
กิมซุง เขาส่งส่งทั่วประเทศเลย
อืม
อืม
น้ำไผ่นี่ติ
น้ำไผ่
ว้า สร้าง
ที่เจาะเอา
พวก
ว่าแท้
นี่แหละ
เป็นไตกิน เป็นไตนี่คือ
ซุม
อันนั้นมาเรียน
คัก
รักษาโรคไต
รู้นำพ่อก็ได้พ่อมีวิธีเจาะแล้ว
ค่ะโดยเฉพาะพวกเป็นไต
เฮ็ด
อ๋อ
กินคัก
เฮ็ดเป็นหมดแล้ว
พ่อเราไปเจาะลูกที่ข้ามกินเพราะงั้นเจ้าเจ้าเฮ็ดซะว่าซั่นดอก
อืม
มันยากมันเจ้าต้องได้ไปอาบ
ไปหยังไปหยังคือขี้ข้านกิน
นี่ครับพี่น้อง
เพราะว่าสุขภาพดีขึ้น
ป่าเห็ด
<laughs> ก็เลยขี้ข้านกิน
ป่าเห็ดครับพี่น้องแถวนี้แต่ว่า
ข้านกินนอนว่า บ่อยากให้เขากลับไปกลับมาแม่ล่ะ
เดี๋ยวให้เห็ดขึ้นก่อนพี่น้องสิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ตอนนี้เพิ่นว่าคันมันขึ้นนี่แถวนี่เต็มไปเบิดเลยครับพี่น้อง
เต็มเบิดแล้วครับหมู่นี่
ม่วนเนาะ
เต็มไปเบิดมา
สองสองถึงสี่ทุ่มเขาไปเจาะ
ไอ้ขึ้นเต็มอยู่
อืมผมสิพาพี่น้องมาฟ้อนอ้อมป่า
มานี่ดอกก็มีแต่ดอกอวบ
แต่ละมัน
เห็ดครับ
เบิ่ง
หลอม
ครับ
เพิ่นเฮ็ด
ลง
ตอนนี้มาเบิ่งไว้ก่อนครับ
ดินดีคัก
ก็ใส่ขี้ไก่
นี่หลักๆครับพี่น้องเบิ่งเอา
ถังถังบักสี่ลิตรเต็ม
ผู้ใดอยากปลูกเห็ดนี่เด้อ
ถังถังน้ำมัน
ดิน
เฟือง
ดินดี
เฟืองนี่สำคัญครับพี่น้องปูไปเลย เฟืองนี่
คันบ่มีเฟืองเขาเก็บ
เฟืองหรือแกบก็ได้
แกบขั้นแกบเอาขี้ไก่ใส่ขี้ไก่แกบดีไหม
บาน ขี้ไก่
ไก่แกบเอาเอา
ครับ
ขี้ไก่แกบก็ได้เห็นบ่ครับ
ครับ
เอาถุง
ได้
ได้ได้
เอาถุงอ่าซื้อขี้ไก่มา
อืม บาดนี้ในกรณีนี้เนี่ยพ่อสมมุติว่าต้นยางเฮาใหญ่จังซี่แล้ว เฮาสิเอาน้ำเชื้อมาหว่านนี่ มาเทนี่คือได้ผสมน้ำอีกเทื่อนึงบ่หรือว่าเทเลย
บ่บ่ต้องผสมแล้วเอาเข้มข้นใส่เลย
เอาเข้มข้นใส่เลย
นะครับตั้งต้นใหญ่จังซี่มันก็สิลงใส่ปริมาณน้ำเชื้อหลายพอสมควร
เฮาเฮาเฮาเทห่างจากต้นปานใด
นะครับ มิฉะนั้นถ้าเฮาปลูกเป็นป่าจังซี่ มันสิว่าระยะห่างบ่ได้ครับเพราะหยังจังต้นนี้กับต้นน้อยแม่นบ่
ครับ
หากของต้นนี้ก็ฮอดพี่เลยเด้
อืม
หากของต้นใหญ่อาจสิถึงพุ่นแล้วมันเถอะไป
โอ้หมายความว่าเฮาก็บ่บ่บ่ได้จำกัดจุด
มิฉะนั้นก็คือ มันบ่ได้จำกัดจุดแล้ว
อืมจุดจุดไหนก็ได้
เออเฮาอาจสิขุดดินให้หากเขาขาดขุดดินให้หากขาดเพราะหยังให้เขาออกมาใหม่ เพื่อมารับเชื้อตัวนี้มันต่อไป
อ๋อ โอ้ ขุด ต้องขุดดิน
อ่าต้องขุดดิน
คือคือ
อืม
คือถ้าต้นเดียวนี่ทั่วไปเขาจะขุดอ้อมขุดอ้อมอ้อมแล้ว
หมายถึงว่าถ้าต้นเดียว
อ่าอ่าแมนแมนแมน
เดี๋ยวลง
ต้นเดียววันเถาะ
น้ำเชื่ออ้อมเลย
ครับตั้งต้นเดียวก็อาจสิขุดอ้อมระยะอาจสิเมตรหนึ่ง
อ้อม อ้อม เมตรสองเมตรประมาณนี้
เอ่อหรือสองเมตรเพราะว่าห้าของเขานั้นไปไกลแล้ว
อืม
อ่าอยู่
อืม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 
ประมาณช่วงทุ่มเราได้
ไม่นั่นก็ให้
แต่ว่าคันในกรณีเป็นปางสิเฮาขุดจุดใดก็ได้
ครับ จุดได้ก็ได้เพราะว่าหากได้เนี่ยเขาไปหากันเบิดแล้ว
อืม ไปไปทั่วถึงแล้ว
แมนทั่วถึงแล้ว
ถ้าจะเป็นปางสิแล้วมันมันบ่จำเป็นต้องขุด
อืม
มันมันลงไปได้เลย
อืม หมายถึงเทได้เลยบ่พ่อ
ครับเทได้เลย เพราะว่าหากเขาไปหมดหรอก
เออ
เทไปก็สิลงหาเขาที่
อ๋อ
บ่หากตัวไหนก็ต้นหนึ่งมันก็เข้าไป
ยิ่งถ้ามันต้นใหญ่ก็นี่เนาะ
ครับ
<coughs> ก็คืออย่างตอนเว้าตอนแรกว่าเฮาอาจสิบ่ขุดก็ได้อาจสิต้นที่มันเฮาเพาะแล้วลงเชื้อแล้วน่ะไปปลูกจังต้นนี้ก็สิเอามาปลูกฟางพี่
ครับ อ๋อ ปลูกเสริม
อ่า อ่าปลูกอ้อมกันปลูกอ้อมต้นนี้ไปเลยนี่
เออ หมหมายในกรณีนี้ว่ามันมีมันมีต้นใหญ่ๆอยู่แล้ว
อ่า ลงเชือก ต้นใหญ่อยู่น้ำไห้น้ำหน้าเนี่ย
เออ
นะครับเฮาบ่ต้องไปลงเชื้อก็ได้
ครับ
เพราะการลงเชื้ออาจสิได้ผลได้ผลบ่ดีซ้ำเอาต้นน้อยไปปลูก
อ๋อต้นน้อยที่มีเชื้อ
เออ ต้นน้อยที่ลงเชื้อแล้วติดเชื้อแล้วไปปลูกต้นนั้นสิ
ไปปลูก ไปปลูกอ้อมต้นใหญ่
แม่นหวังผลได้ดีกว่าต้นนั้นนะครับ
อืม อ๋อ ครับ ครับ
ประสบการณ์
นะ
อืมอือ
บ้าน
ๆ ๆ
ที่ถามดอก
ครับ
เป็นกล้วยของหยังอันจัง
อันนี้ขวย <coughs> ถ้าบ่แม่นขวยจักจั่นกับขวยของแมงง่วง
โอ้
เรียอะไรครับ
แม่นเฮาขุดนี่ก็ต้องได้วันเพาะ
ได้ครับได้
นี่ขวยขวยแมงม่วงขวย
อืม
ครับ
จักจั่น
ขวยแมงง่วงติ
เออแมงม่วง
กะซั้นก็แม่นขวยจักจั่น
ขวยขวยจักจั่น
อืม
อยู่ป่า
มันมันเป็นไข่ลงแล้ว มันสิอ้นขวยแม่นบ่ล่ะ
มันจะเป็นตัวคล้ายๆตัวหนอนไหมนี่ฮัน
โอ้เออ เป็นนาง
อ่า
อืม
มัน
แมนครับพวกช่วงนี้สิอยู่ในดิน
เป็นนาง เออ
ครับ
มีหลายขวยพร้อมนี่ล่ะ
อันนี้ก็อันนี้
หลายหลาย
ล่ะพุ่น
ต้นต้น
แสดงว่าเพิ่นสิ
อันนี้พยุงครับ
ต้น
มาฮ้อง
พยุงไทยดำบ่
นี้พะยูงครับ
เอาพยุงไทย
ใช่บ่
ครับ
อืม ต้นพะยูงนะครับพี่น้องนี่
พยุง
ก็แซมกันกับต้นยางนี่แหละครับ
อ่านี่แหละ
ปลูกแซมกัน
เอากับตัดแต่งกิ่งโอเคต้นนี้ได้แล้วนี่ รูปแบบทรงยังต้นนี้สิได้ตัดออกอยู่กิ่งกิ่งทั้งข้างนี่
อา อา นี่ติ
แมนครับ
อืม
นี่
อืม
มันก็ปลูกผสมผสานกันไปเบิดเลย
อ๋อ
ทั้งพยุงทั้งต้นพะยอม
ทั้งทั้ง
อันนี้ต้นต้นสะแบง เนี่ยต้นสะแบง
โอ้โอ้โอ้นี่ๆๆสะแบง
ครับ
อันนี้ปลูกกันบ่ครับนี่
ปลูกเบิดครับนี่
อ๋อ ทั้งสะแบงทั้งพะยูง
สะแบง อ่า ถัดไปน่ะต้นพะยอมเนี่ยเห็นปะ
โอ้ นั่นๆๆนี่ต้นต้นพะยอมครับต้น
อ่าพะยอม นี่ละพะยอม ก็เป็นไม้ในวงยางหน้าเบิดทุกต้น
อืมคือ
ต้นอันนี้สิเป็นต้น
คือสามารถให้เชื้อเห็ดได้หมด
ครับ ต้นนี้ต้นซาด
ตัวนี้ต้นซาด
เดี๋ยวนี้มาเว้าถึงตรงนี้ว่าถ้ามันเป็นจังซี่แล้วเนี่ย แม่นต้นบักขาม
ก็เกิด
ก็เกิดเหตุ แต่บ่ได้หมายความว่าลงเชื่อก็ต้นบักขามเด้
ลงกับเชื้อพวกนี้ล่ะติ
ลงก็เชื่อพวกนี้แต่ว่าหากเข้าไปถึงกันเบิดแล้ว มันสามารถเกิดได้กับทุกต้นบาดที่นี่
อ๋อ
อ่า
ไม่จำเป็นเฉพาะ บ่จำเป็นเฉพาะต้นยางแล้วบัดนี้
อ่า คือตอนลงเชื่อลง
ลงต้นยาง
ไม้วงยางหน้านะครับ
อืม
ต้นบักขามบักม่วงออกได้เบิดแล้วบาดนี้ถ้าหากเข้าไปถึงกันเบิดแม้กระทั่งกอไผ่มันยังไปออกอยู่กลางกอไผ่เลย
อืม
นะครับ
อือ ๆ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 
นี่ละปลูกถ้ามันปลูกเขาปลูกทีหลายมันติดทึบจังซี่
ครับ บาด
อ่าซึ่งมันสิมีผลต่อเห็ดละโงก
คัน อ๋อ คันทึบนี่เห็ดระโงกสิบ่ค่อยออก
อ่า ออกบ่ดี
ออกบ่ดี
ครับ
ต้อง ต้องตัดแต่งกิ่งมันบ่พ่อ
ต้องต้องให้แสงลงได้จังซี่นี่
อ๋อ นี่แหละครับพี่น้องต้องให้แสงลงนำจั่งซี้ เห็ดระโงกสิออกดีครับ ถ้าทึบเห็ดไม่ค่อยออก
บัดยามบัดยาม ออกแค่นั้นสิเบิ่งง่ายเนาะ
เอ่
อืม
เดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไปนี่เห็นหมดเลย
อมันก็ มันก็อยู่เฟี้ยงขึ้นมาโจโก้แล้ว
เออเออเออ
อ๋อ
มันสิโผล่
ครับ
เฟี้ยงสีนู่น
อืม
บานี้ในเดือนนี้เดือนหน้าเฟี้ยงก็สิหมดไปแล้วนี่
ขึ้น เออเออ
เพราะอย่างเพราะว่าปวกกินสิเบิดแล้ว
อือ ๆๆ อือ ๆ ๆ
อืมเฮาก็เอาใส่ไม้
บ่บ่ใส่แล้ว
โอ้เป็นปุ๋ยหนึงเนาะ
อ่านั่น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 ดอกนึงอ่ะโอ้คือดีแท้
นั่น นั่นพ้อดอกหนึ่ง
โอ
<laughs> พ้อดอกหนึ่งแล้วครับพี่น้อง
้คือหมานแท้วะ
<laughs> โอ
เอามือเช้าผมบ่เห็นนี่นี่
้ นี่ ๆ ๆ ๆ พี่น้อง
อ่าเจอแล้วของแท้เห็ดละโงกครับ
นี่ครับ อันนี้แค่ดอกเดียวเด้อครับพี่น้อง คันเรามาเที่ยวหน้าเราสิพ้อแบบว่าเป็น เป็นพึบเบิดป่านี่เลยครับพี่น้อง อื้อ ระโงกเหลืองครับนี่
ครับ
อันนี้ระโงกเหลืองครับ
มันซ่อนที่
สวยสวยสวย
นี่สวย สวย สวยเลยดอกนี้ นี่พ้อแล้วดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
นี่ต้นต้นงามนี่จังจังไอ้ว่าขามต้นมูนี่
อืม
เออมะขาม
มันก็เกิดเบิด
เออ
เพราะ
อัน
อืม
อย่างเพราะว่า
นี้ อันนี้ต้น
หากมันไปทั่วกันถึงเบิดแล้ว
ตะเคียนบ่นี่
ตะเคียนครับ
อืม
เฮ็ดหอได้บาดออกจังได
ต้นขาม
เฮ็ดพอที่ออกโซนมันถึงแดดหลายๆ
บาดคือว่ากันกวนเอาง่ายแท้
อ๋อ
เออ
อ่าโซนโซนขอบขอบขอบปลาทั้งหุ่นสิออก
โอ
อ๋อป่าทางพู้นสิออกเห็
เฮ็ดเพาะ
้
ครับ
ดเผาะ
เนี่ยก็มองจังซี่นี่นี่นี่มองถึงแดดหลายๆนี่นี่
เออเออ
ออกจังซั่นออก
อืม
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 เสียงรถไฟวะ
คือ คือก่อนอื่นต้องเอาต้นไม้พวกวงยางนานี่มาปลูกก่อนนะครับ
รถเก๋ง ครับ
คันสมมุติว่า ต้นไม้วงยางนาใหญ่แล้ว แต่ว่าต้องมีเชื้อเห็ดแต่ทีแรกเดะเนาะพ่อเนาะ
อ่า
เออ
ลงไม้ก็ได้ลงแต่พร้อมปลูกก็ได้ครับ
ลงแต่พร้อมปลูกก็ได้ ลงใหม่ก็ได้
แม่น
เออ
ลงลงเร็วเท่าใดให้ดีเพราะว่ามันโอกาสเชื้อสิเดินไปกับห่างเนี่ยมันก็สิ
เออ อ๋อ
อ่าได้เร็วขึ้นว่าต่อไป
ถ้า ถ้าได้มากับต้นแฮ่งดี
แห้งดีครับแห้งดี
เออ ครับ
เนี่ยหวยอีกนี่เห็นปะ
อืม นี่ธรร ธรรมชาติแสดงว่าธรรมชาติสมบูรณ์คันแนวนี้
สมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์
คันมีขวยพวกหมู่นี้
ไปจัง
ดินดี
อืม
อืม
เอาหามา
ขวยจักจั่น ขวยหมู่นี้ครับ
หามาใส่มันก็หาเกียบมัน
อืม สังเกตเบิ่งเพิ่นจะปลูกต้นไม้ชนิดอื่น
เนี่ย เห็นปะปลูกผักหวาน
นี่ผักหวานนะครับนี่
<laughs>
ต้นไม้ชนิดอื่นแซมครับ
ผักหวาน
ผักหวานผมกำลังบ่พอคืบ <laughs> ลงไป
ถ้ามีถ้ามีต้นแดงให้ไปลงไปก็ต้นแดง
อ๋อ
ลงเอาแดงเป็นพี่เลี้ยงได้มาปลูกชิ้นก็ต้นแดงได้นั่น
ตกลงนี่นะ
โอ้ เพิ่นสิขึ้นกับต้นแดง
ที่ใครมันตกลงนี่
ครับ
ต้นผักผักหวานต้องปลูกใส่ต้นแดง
นี่ไข่
เอ่อเอาแดงเป็นพี่เลี้ยงสิเพราะว่าเท่าที่เบิ่งแล้วรู้สึกว่าปลูกกับต้นแดงนี่งามดี
ลงนี้
อืม
นะครับเนี่ย มะขามเทศก็ได้
ขามเทศ
มะขามเทศก็ได้คือกัน นะครับเนี่ยตั้งต้นนี้เห็นว่าพี่เริ่มนี่ผักหวาน
อืม อืม ผักหวานเพิ่นสิขึ้นกับ
อ่าต้นนั้นลงหางแหนงหน่อยมันได้บ่ค่อยงาม
ต้นแดง ครับ
เนี่ย
ลงติดกันเลยติ
ครับ สวย
อ๋อ นี่ครับต้นผักหวานเพิ่นสิมัก ให้ต้นแดงนี่เป็นพี่เลี้ยง
นี่แถวนี้ยังดอกง่ายงามเห็ด
นี่ต้นแดงนี่
มันมันมันแดดถึงหลัง
อ่า
<coughs>
นี่สภาพป่า
ครับ ป่า เอ่อ ตอนแรกๆอีหลีนี่ มันเป็นสภาพเป็น เป็นป่าแบบ
ป่ายูคา
ป่ายูคา
ครับ ป่ายูคาแมนเบิดละพื้นนี่พื้นนี่พื้นนี่ป่ายูคาทั้งเบิดเลย
อืม อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นแบ่งให้
อ่าผู้เฒ่าแบ่งให้
บาดนี้ บาดนี้เรามาปรับปรุงเอา
แบ่ง
คือตอนตอนเฮ็ดอ่ะ ลูกเขยเพิ่นเอายูคามาปลูก
เออ
เฮียนั่น
เออ
เออ
เอายูคามาปลูกวันนี้พ่อเฒ่าเลยสิแบ่ง แกก็ได้ผลผลิตแล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
อืม
แกแล้วเอาขั้นแบ่งให้ลุงเนี่ยก็ ขุดออกยูคาเขาก็เลยรถแมคโครมาขุดขุดฝังลงนี่เลยต่อมันอ่ะ
อืม โอ
ขุด้ฝังเลย
นี่นี่แหละผลผลผล ฝังมันมันมันยาวมันมันได้ปุ๋ยดี
อืม
โอ
บัดนี้ป้วกก็ลงไปกินตรงนั้น เนี่ยปวกจากเคยเกิดอยู่ขอบถนนนั่นบ่
อ๋อ ครับ
มันก็คอยล่ามลงมาล่ามลงมาบัดนี้เมื่อป่าเฮาอุดมสมบูรณ์
เฮ็ด
เห็ดปวกจากเกิดอยู่ขอบถนนมันก็ลงมาพีเบิดบัดนี้
โอ้ ลามลงมาพี้เบิด
ล่ามลงแถวนี้ก็เกิดเห็ดปวกเต็มหมดเลยนี่
โอ้
นะครับ นี่คือการสร้างป่าให้มันนี่ พืชหลายอย่าง นะครับเขาก็จะได้ประโยชน์เก็บกินในหลายๆแนวว่าเถอะไป
บ่แม่นแต่เห็ดอย่างเดียว
อ่าบ่แม่นเก็บถ้าเก็บกินแต่เห็ดอย่างเดียว
อืม
อ่าซึ่งตอนนี้ท่านอาจารย์เปิดเริ่มเสียววานิลามาลงนี่ก็เลือกต้นได้เลย
อุ้ยอย่าว่า
อืม
เออ
เจ้าว่าอย่าว่า
อนุญาตให้มาลงได้เลยครับพี่
เอามะนิลามาลง
อ่าเพราะอะไรตัวนี้ต้นไม้พร้อมน้ำพร้อม
อืม
บ่ต้องไปลงทุนหมองอื่นมาลงทุนหมองนี้โลด เปอร์เซ็นต์กับแบ่งให้น้องนุ่งจักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
<laughs> <laughs>
เราเราฟังเลยกัน
อือฮึ
กันว่าเป็นหมองปฏิบัติธรรมสิแบ่งให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่
<laughs>
เอาปฏิบัติธรรมก็ได้นี่
<chuckles>
ได้เบิดเลยสิปักกดหมองใดเอากดเคลื่อนที่ได้บ่
<chuckles> แต่ว่าหน้าเห็ดบ่ให้ปฏิบัติ
นาเฮ็ดกับปฏิบัติเป็นบางโซน
<laughs>
นายนายเฮ็ดก็ปฏิบัติต้นยาง้ให้ตัว
โอ้พี่น้องมึง พู นครับบ่แม่นใกล้ๆเด้อครับป่าเห็ด
ที่มองยาง นายเฮ็ดก็ต้นยางให้ตัว
สี่ไร่นี่ปีหนึ่งก็ได้ประมาณสองแสนเฉพาะเห็ด
ต้ นยาง
เฉพาะเห็ดนะครับพี่น้องปีหนึ่งปีละสองแสน
เออเล่าเล่าว่า ปลูกยางนามันมีค่ากว่าทองคำมาเถอะเนอะ
แม่น ปลูกยางนามีค่ากว่าทองคำครับ
<laughs>
เพราะว่า ต้นยางนานี่ปกติแล้วเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดเป็นธนาคารต้นไม้ได้บ่พ่อ
ได้ครับได้
เราไปฝากเป็นธนาคารต้น
เขาก็บอกให้พ่อเฮ็ดอยู่ ไปขึ้นทะเบียน
เป็น ไปขึ้นทะเบียน
แล้วก็สามารถค้ำประกันเงินกู้ได้
เขาเขากำ เขากำหนดเป็นต้นใหญ่น้อยขนาดใด จักเส้นผ่าศูนย์กลาง
เออบ่บ่ได้บ่ได้กำหนดเลยครับขอแต่ว่าปลูก ก็สามารถไว้ค้ำประกันเงินกู้ได้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้แต่ว่าถ้าจะขายคาร์บอนเครดิต
อ๋อบ่ อ๋อ ครับ
ขายคาร์บอนเครดิตเท่ากับ หนึ่งไป
ติดต่อ
ไปร่วมกันเป็นธนาคารเป็นสมาชิกธนาคารต้นไม้ก่อน
ติดต่อ
เอ่อต้องร่วมกลุ่มกันก่อน แล้วต้นไม้อย่างหน้าที่สิ เข้าทะเบียนขายคาร์บอนเครดิตได้เนี่ย เขาบอกว่าที่ความสูงประมาณหนึ่งเมตรเนี่ย
อืม
ให้มันมีขนาดซ้ำปากระป๋อง
ต้นมัน
อ่าต้นต้นมันเนี่ยที่ความสูงหนึ่งเมตร ก็แสดงว่าขนาดซ้ำต้นดูต้นนี้ อ่าขนาดปลากระป๋องนี่ที่ความสูงตรงนี้
นี่ซ้ำนี่ได้ครับนี่
อ่าได้แล้วนะครับ
เข้าโครงการคาร์บอนเครดิต
อ่าเขาโครงการคาร์บอนเครดิตได้แล้ว
อืม
นะขนาดต้นตรงนี้
คาร์บอนเครดิตเราขายรัฐบาลบ่หรือขายเอกชน
ขายให้เอกชน
ครับ
เพราะว่า อ่าในโครงการลดโลกร้อนเนี่ยบริษัทที่ปล่อย ก๊าซ เรือนกระจกออกมาเนี่ยมันบ่ให้โลกร้อนเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็ต้องมีการแลกซื้อ เอาปลา
ครับ
ไปแลกกับการที่สิปล่อยแก๊สออกมา อ่ามีฉะนั้นปลาอยู่ไสล่ะสิมีบัดเขาบ่มีปลาเด้เขาก็ต้องมาซื้อน้ำหมู่เฮา
อืม
นะครับ
อืม เพราะว่ามันเพราะว่าป่ามันทดแทน
โดยการคำนวณไป เอาปลามาทดแทนแล้วค่อยสิไปผลิต
อืม
โรงงานผลิตไอ้พวกพวกไอ้หยังก็ พวกอุตสาหกรรมต่างๆได้
เออพวกปล่อยคาร์บอน
อ่าแล้วก็สิปล่อยคาร์บอนได้เท่าใดจังโรงงานเจ้าปล่อยคาร์บอนปีละเท่านั้นเท่านี้ตัน เจ้าก็ต้องมีเงื่อนไขเจ้าก็ต้องมีปลามาแลกข่อย
ครับ อืมเพื่อ
อ่าเขาก็สิอนุญาตให้
เพื่อเป็นเงื่อนไขในการประกอบอาชีพของเขา
ครับครับ
อุตสาหกรรมเขา
อืม
อืม
เป็นเป็นผลบังคับของ
อืมอืม
ของเอ่ออุตสาหกรรม
ครับ
โอ้ยพี่น้อง บ่มีแต่เห็ดเด้อครับ อย่างอื่นก็มีหลายอย่างพร้อมอยู่นี่ อ่า
นี่คือไก่เขียบ
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง
ขี้ไก่แกบครับเนี่ยหมดแล้วนี่หมดเลย
เดี๋ยวเห็ดออกหลายๆผมสิพาพี่น้องมาฟ้อนอ้อม
แกบมัน แกบ
นะครับ มาช่วงนี้คือมันเบิดไปแล้วรุ่นหนึ่งกันบ่อาจารย์นี่
แม่นครับเบิดไปแล้วรุ่นหนึง
เห็ดเบิดไปแล้วรุ่นหนึ่งครับเดี๋ยวรุ่นสองเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็นไหมครับ
นี่ก็เฮาเอาลงสัก สองร้อยสอบ
อืม นี่ครับ
แยกอย่าง
อืม อ่าละโงกเหลือง
ไปเขียวตรงนี้
ครับ
มองนี่ เห็นแล้วสบาย
อันนี้เห็ดไข่หงส์ครับพี่น้อง
โอ้สบายสบาย
สบาย
นี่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 เห็ดไข่หงส์เด้อนี่เด้อ
บ่ทุกข์บ่ยากบ่เจ็บบ่ปวดอีก
อืม
นี่นี่ก็แม่นนี่
อืม อืม
ฮะนี่ก็แม่นแม่นบ่นี่
เห็ดไข่หงส์
แม่นครับ
พุ่นครับพุ่นดอกหนึ่ง
แต่ฝนเล็งๆเนี่ยมันสิเกิดหลาย
นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้เห็ดไข่หงส์ขึ้นหลายตัวนี่
จ้ะ
นี่ นี่
แต่ย้อนเพิ่นพาแม่ลูกไก่ย่างเนาะ
นั่น อืม
ย่างก็มา
อีหลีแล้ว
ตี
อืม
ปิด ตีปิดแล้วปัน
เจ้าของยางน้ำคนดีดีเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์สุระอาจารย์ประเดิมอาจารย์นันทพิมพ์เด้อครับที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกป่าการเก็บเห็ดนะครับ ขอบคุณท่านหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ